ถ้าเป็นวิชาฮวงจุ้ยโดยทั่วๆไปเนี่ย เขาก็จะมีวิธีการในการจัดที่หลากหลายมากๆเลยแล้วแต่อาจารย์แล้วแต่ท่านการจัดฮวงจุ้ยเนี่ยก็จะแบ่งตามครับหลักลายวิชาหลักความเชื่อก็มีนะครับหรือตามวัฒนธรรมที่แต่ละพื้นที่ปรากฏอยู่ก็มีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะค่อยๆไล่เรียงเล่าสู่กันฟังนะครับว่ามันมีวิธีการในการจัดฮวงจุ้ยห้องนอนเนี่ย แบบไหนบ้างแล้วจัดอย่างไรนะครับที่เรียกว่าจัดแล้วสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้กับบ้านของเราได้แบบง่ายๆนะครับเพื่อจะทำให้คนที่อยู่อาศัยภายในบ้านและนอนเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีสุขภาพที่ดีดังนั้นถ้าเราใช้ชีวิตในเวลากลางวันพลังหยางเรา active มากเลยออกไปทำงานมานะครับตั้งแต่เรียกว่าตื่นตั้งแต่ตี 5นะครับกลับกว่าจะถึงบ้านใน2 ทุ่มพอถึงช่วงเวลาเย็นไงครับพลังหมด การที่เราอยู่ในห้องนอนที่เป็นตำแหน่งที่ดี นอนแล้วหลับอย่างมีคุณภาพนะนอนแล้วมีคุณภาพหลับยาวสนิทนะครับ อันนี้จะส่งผลต่ออะไรครับ1คือเรื่องสุขภาพที่ดีละ นะสุขภาพที่ดีนะครับในการนอนเหมือนเป็นการชาร์จพลังทำให้เวลาตื่นขึ้นมาในเช้าวันใหม่ก็จะสดใสอันนี้เวลาที่เราคิดอ่านอะไรเนี่ยก็จะคิดได้อย่างเฉียบคมตัดสินใจได้อย่างแม่นยำในทางกลับกันถ้าหลายๆท่านมันต้องมีสักวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะเรานอนไม่หลับนะครับแบบตื่นกลางดึกอาจจะกังวลอาจจะหลายเรื่องที่เข้ามาในหัวทำให้เรานอนไม่หลับพอตื่นเช้ามาครับมันเหมือนชาร์จแบตไม่เต็มเวลาออกไปทำงานก็อารมณ์หงุดหงิดแล้วตัดสินใจอะไรก็รู้สึกผิดพลาดเวลาคุยกับลูกค้าก็คุยแบบไม่เต็มร้อยนะครับอันนี้ก็ส่งผลเสียนะกลายเป็นว่าเสียเรื่องสุขภาพแล้วก็ยังส่งผลเสียในเรื่องของโอกาสในการทำงานในชีวิตของเราอีกด้วยเพราะฉะนั้นห้องนอนเนี่ยมันสำคัญมากมันสัมพันธ์กับเรื่องของสุขภาพของเราแล้วก็สัมพันธ์กับเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงานในการหาเงินหาทองเข้ามาภายในบ้านเองงั้นซินแสหลายๆท่านเนี่ยนะครับโดยส่วนใหญ่เลยดีกว่าก็จะให้ความสำคัญกับห้องนอนเป็นพิเศษเพราะต้องบอกเลยว่าอย่างน้อยๆนะครับ1 ใน 3หรือว่าครึ่งหนึ่งของชีวิตของเราเนี่ยก็ต้องกลับมาชาร์จแบตกลับมาพักผ่อนนั่นเองนะครับเพราะว่าช่วงชีวิตของเรามีทั้งกลางวันและกลางคืน ช่วงที่เราออกไปทำงานครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งก็ต้องกลับมาพักผ่อนนั่นเองนะครับ